สวัสดีบ่ายๆวันพฤหัสนะคะ ตอนนี้ฝนตก เมื่อคืนก็ตก วันนี้ก็ตก ก็คือ ตกทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันค่ะ แต่เราก็ออกมาอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจเห็ดนะ เรามาสำรวจป่าเห็ดนะคะ เราจะดูนะว่าวันนี้จะมีโชคไหม ใกล้ๆหมู่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ บริเวณนี้นะ ขวามือเนี่ย มันเป็นจุดที่เขาตัดไม้มาแล้วก็กองไว้ นะคะ แล้วต่อมาเขาก็ขนกองไม้ต่างๆที่อยู่แถวนี้ทิ้งไป นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามันจะมีเห็ด Toppmurkla ขึ้นไหมนะ เห็ดฤดูใบไม้ผลิสวีเดนนะคะ เนี่ยแถวๆนี้แหละ แล้วก็เป็นบริเวณที่เคยเก็บสตรอเบอรี่ป่าด้วยนะ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดู จะมีไหม จะมีไหม ว้าย พระเจ้าจอร์จ <laughs> พระเจ้าจอร์จดอกเดียวก็เสียวได้ ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้ ดูนี่สก่อน โอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ด ดูความใหญ่ค่ะนี่ ป๊าด ใหญ่มากอะ ดูนี่ค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกอะ โห อลังการสุดๆ อลังการสุดๆค่ะ โอ้โห เห็ดดอกนี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาค่ะเนี่ย ใหญ่สด ขายาว หมวกก็ แหลมๆ มืดนิดๆ นี่ค่ะ ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้แบบนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเราจะตัดขาเลยนะ โห ทำไมมันมีแค่ดอกเดียวเนี่ย อยากเจอแบบนี้อีกสัก อีก อีกสักสองสามดอก นี่ค่ะ โอ้ย อลังการสุดๆค่ะเนี่ย อยู่ติดถนนเลยนะ นี่ค่ะถนน นี่ นี่ค่ะ อลังการสุดๆ ขากลวงนะคะ เห็ดแบบเนี้ย นี่ดอกนึง นี่นะคะ เดี๋ยวกันไปตัด นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม อ้าว เชื้อไว้ตรงนี้ นี่อีก อ่อนๆสวยๆ นี่ค่ะ ตัดไปเลยนะ โอ้อย่างงามอ่ะ อย่างงามค่ะอย่างงาม นี่อีก มีรอยทากกินนิดหน่อย นี่แน่ อู้ เจ้าของ อ่า ลงไปค่ะคุณทาก อ่า ให้คุณทากกินขาเห็ดต่อ ดอกนี้ขึ้นงองอนะ ขึ้นมาแบบงองอนะ ปีนี้เราก็จะใช้วิธีการตัด ตัดมาเลยเนาะ ก็จะได้ทิ้งเชื้อไว้ในป่า แล้วก็เห็ดก็สะอาดมาเลย นี่อีก นี่ อย่างงามค่ะ อย่างงามนี่ พอมีค่ะ พอมี เมื่อกี้ลูกเห็ด ตอนนี้เหมือนจะเจอแม่เห็ด <laughs> เบลเลอร์เลย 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 ใหญ่อันดับสองของวันนี้ หืม อลังการมากเห็ดดอกนี้ ป๊าด โอ้ย โห มันไม่หลุดอ่ะ คงต้องตัดมาเลย คงต้องตัดมาเลย นี่ค่ะ ขาใหญ่ใหญ่มีเจ้าของอีกต่างหาก ทำความสะอาดมาเลย เชื้อเขาก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะได้มีเห็ดเกิดมาให้เราเก็บอีก นี่ อันนี้ ไล่ใหญ่อันดับสอง ใหญ่รองอันดับสองของวันนี้ค่ะนี่ ป๊าด โคตรสวย นี่ค่ะ เดี๋ยวโชว์ดอกใหญ่สุดอีกครั้งหนึ่งนี่ อันนี้ใหญ่สุด ลองสองดอก โอ้ยดีใจสุดๆ ครั้งก่อนเดินมายังไม่มีนะเนี่ย ตรงเนี้ย เจออีกแล้วว่า ว้าย ดอกเบลเลอร์เลยนี่ นี่ค่ะนี่ หูยขา ขาใหญ่มากอะ ว้าย ดูนี่ หูยอลังการงานสร้าง เดี๋ยวเราจะตัดขานะ โอ้ยสุดยอดนะ อ่ะ ตัดขาเลย ตัดขาแล้วเราก็จะเอา ขาเนี่ยฝังลงที่เดิมแล้วกันเนาะ เขาจะได้ขึ้นเป็นเห็ดดอกใหม่มาอีก นี่นะคะ อลังการมากอะ โอ้ย ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนี่นะคะ นี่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  หูยอย่างงามค่ะ เนี่ยช่วงเนี้ยฝนตกแทบจะทุกวันเลยค่ะ อากาศกลับมาหนาวเย็นอีกนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่เห็ดเกิดนะ อุ้ยตรงนี้มีอีกอ่ะอ้ายอีกอีกอีก อีกค่ะอีกตรงนี้ โอ้ยอีกดอกนึง โอ้ยนี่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  ว้ายเราจะทำไงกับมัน ทำไงดีตัดไม่ค่อยสะดวกเลย นี่ได้มาแล้วว้ายมีเจ้าของตัวเบลเลอร์เลย อ่ะลงไปค่ะคุณทาก อุ้ย อ่ะให้คุณทากลงไปกินขามันเนาะ ค่ะอีก นี่ เบลเลอร์เลย ดอกเบลเลอร์เลย โอ้ย เนี่ยพอฝน ฝนชัดๆเลยเนี่ยทำให้เห็ดใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ ฝนตกต่อเนื่องแล้วก็อากาศที่หนาวเย็น นะคะอุณหภูมิกลับมาหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งเห็ดก็เลย เนี่ยสด แล้วก็โตนะคะเพราะว่าเห็ดอันเนี้ยถ้าอากาศร้อนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ชอบละ หูยสุดยอด โชคดีมากเลยนะเนี่ย มาชมเห็ดแปลกๆค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะ ดูข้างล่างนะดูใต้เห็ด โอ้โหสวยค่ะสวย นี่ เห็ดแปลกๆไม่รู้จักนะคะเดี๋ยว เราจะ ดมนิดนึงนะ แบบนี้ค่ะใต้เห็ด กลิ่นเขาก็เหมือนเห็ดเหมือนเห็ดทั่วไปนะหอมเหมือนเห็ดทั่วไป นี่ตรงนี้ก็มีเต็มเลย สัญญาณฤดูเห็ด นี่ นี่ค่ะ เล็กมากเลยอะ นี่ สวยอะ เห็ดอะไรวะสวยจัง สวยจังเลย เออเดี๋ยวเก็บอันนี้ แวะเก็บ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะกฐินอะ กฐินป่า กินแทนกฐินอะ หญ้าตั๊กแตนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ Gökärt ภาษาสวีเดน Gökärt ยอดกำลังสวยนะคะเนี่ย เนี่ย Gökärt ดอกก็ กำลังบานกำลังจะบานเป็นบางยอด ส่วนมากยังไม่บาน ส่วนมากยังไม่บานนะคะเป็นยอดอ่อนๆเนี่ยอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่ดอกบลูเบอรี่ นี่นะคะดอกบลูเบอรี่สีชมพู ถ้าฝนมันตกต้องตามฤดูกาลก็คือตกไปเรื่อยๆนะคะ ปีนี้บลูเบอรี่ดกค่ะเพราะว่าดอกเยอะมาก อู้ตรงนี้เต็มเลยเดี๋ยวขออีกนิดนึง ขออีกนิดขออีกนิด อุ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวชมเห็ดแปลกๆก่อนนะ นี่เห็ดแปลกๆนี่ นี่ค่ะเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดแปลกๆอ่ะตรงนี้ก็มีเนี่ย แบบเดียวกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ฤดูเห็ดกำลังมานะคะนี่ก็เต็มเลยเนี่ยเห็ดแปลกๆฤดูกาลเห็ดเนี่ยมันมักจะเริ่มจาก เห็ดที่เราไม่รู้จัก เห็ดพิษเห็ดไม่รู้จักเห็ดแปลกๆเห็ดที่ไม่มีตามแหล่งข้อมูล เห็ดเพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ กินไม่ได้ไม่อร่อยไม่นิยมกิน เห็ดที่ หน้าตาไม่สวย <laughs> ก็คือเห็ดที่ไม่มีจุดเด่นอะไร อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือเห็ดที่ไม่มีพิษแต่ว่าไม่นิยมกินเพราะว่าไม่อร่อยเนื้อเห็ดมันไม่เหมือนเห็ดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่บันทึกไว้ในแหล่งข้อมูล ก็มีเยอะแยะนะคะ ไอเห็ดพวกนี้แหละมันจะมาก่อน มันจะมาก่อนแล้วสักพักหนึ่งเห็ดกินได้ก็จะมาอย่างเช่นเห็ดเหลืองเห็ดผึ้ง เห็ดยอดฮิตทั้งหลายแหละก็ตามมาทีหลังนะคะ อ่ะพอค่ะพอพอจริงๆ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โหดูราก ต้น หญ้าเอ็นยืดนะคะ นี่ ยังงามอ่ะ แวะชมดอกไม้สวยๆก่อนกลับนะคะ จุดสุดท้ายค่ะ แวะจุดสุดท้าย ดอกอันนี้บานแล้วนะ ลูพีน ลูพีนนะคะ คล้ายๆดอก Forget Me Not บ้านเราหรือเปล่า สวยมาก สีม่วงเหมือนดอก Forget Me Not นะคะ มันมีชื่อว่าลูพีนนะคะ บานเต็มเลยค่ะ รู้สึกว่าปีที่แล้วก็มานะแถวนี้ ปีที่แล้วนี่เขาบานเหมือนกับจะบานเยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่าความสวยไม่แพ้กันนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีม่วง บางรุ่นก็เป็นสีชมพูนะ เขากำลังจะบานค่ะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ ดอกตูมๆ ก็จะออกแนวเป็นขนนิดๆนะ พอบานออกมาก็จะเป็นสีม่วงแบบ โอ้โห สว่าง สวยเด่น สวยงามมาก ลูพีน ลูพีนแน่นะคะ ชมดอกไม้สวยๆ ก่อนกลับค่ะ ฝนก็ยังคงตกลงมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวันค่ะ ไม่หวั่นค่ะ คนหาเห็ดก็หาไป ฝนก็ตกไป เราก็สามารถชมความงามได้อยู่ดีนะ มันไม่ได้ตกหนักมากนะคะ คือตกปรอยๆ ตกลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวหาจุดนี้เสร็จเราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะ จะหกโมงเย็นแล้วค่ะ เนี่ยเวลาหาเห็ดตัวนี้เราก็จะหาอยู่ข้างทาง บริเวณที่มีเศษไม้นะ บริเวณที่มีเศษไม้ มีการตัดต้นไม้แล้วก็เอาเศษไม้มากองนะคะ อยู่ข้างทาง เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เจอเห็ดนะคะ ลอง ชนะเลิศ
Åh,
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม Stor
jaj.
Och titta här då. ดูค่ะดูดูดู
Jättefina.
อ๋อ สวยมากคุณพ่อที่บอกสวยมาก นี่ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดแล้วนะคะ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน หอมใหญ่กระเทียมพริก เราจะผัดพริกหอมและกระเทียมให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เห็ด ใส่กะเพราใส่ไก่ ไก่สุกแล้วนะคะ เป็นไก่ที่คุณพ่อติกทอดสุกแล้ว ใส่เห็ดลงไปผัด ไก่ค่ะ โอ้ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา โอ้ยฉุนค่ะฉุน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผัด เดี๋ยวขาดอะไรเราค่อยเติมอีกนะคะ ผัดแบบนี้ไปก่อนนะมาค่ะ มื้อเย็น มื้อเย็นวันพฤหัส โอ้โห มื้อเย็นจะสองทุ่มละ บีบมะนาวใส่นิดนึง แล้วก็ราดน้ำปลา <laughs> ราดน้ำปลาเลย พอดีไม่มีน้ำปลาพริกนะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้เอาบีบมะนาวแล้วก็ราดน้ำปลา เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ กะเพราไก่ใส่เห็ด เก็บมาสดๆจากป่าแล้วก็ใบกะเพราเก็บมาสดๆจากสวนนะคะ โอ้อร่อยค่ะ อร่อย เมนูนี้แนะนำค่ะ เมนูเห็ดกะเพราไก่ใส่เห็ดนะคะ อร่อย